โอ้ยพี่ เร็วมาดูเร็ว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 
โอ้ยว้าสวยมากเลยนะดิวสวยมากเลยปะ
โอ้ยตายแล้วพี่ ดูสิ สวยจริงๆเลยนะเนี่ย บ้านหลังเนี้ยมันสวยจริงๆเลยนะเป็นบ้านอะของลูกชายเราฉันเนี่ยนึกไม่ออกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีความสุขมากขนาดไหนก็เมื่อวานไงพี่ไอ้เจ้าทีมเนี่ยมันโทรมาหาฉันบอกว่าพ่อแม่มายเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้ไว้ให้ฉันเนี่ยตื่นเต้นมากเลยรีบลงมาจากต่างจังหวัดและเดินทางมาดูเลยนะ ไม่ต้องรอให้เช้าเลยพอมาดูปุ๊บโอ้โห บ้านหลังเนี้ยแต่งสวยจริงๆเลยอ่ะดูยังไงก็ดูไม่เบื่อ
แหมยายดิวถ้าแกชอบอ่ะแกก็ดูไปเถอะยังไงบ้านหลังเนี้ยมันก็เป็นบ้านของลูกชายแกอยู่แล้วถ้าแกชอบเราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเลยดูสิที่ดินบ้านเนี่ยสวยมากเลยนะลมก็โกกบ้านเนี่ยก็จัดเรียบหรูได้ดีมากเลยอย่าว่าแต่เด็กชอบเลยฉันเองก็ชอบเหมือนกัน
ใช่เลยครับ บ้านเนี้ยตกแต่งสวยมากเลยนะครับ เมื่อวานอ่ะมายบอกผมว่าบ้านเนี้ยแต่งสไตล์ตามที่พ่อแม่เขาเลือก ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยครับ จนวันนี้ผมได้มาเห็นกับตา ซึ่งมันสวยมากเลยครับ เออนี่ ผมคิดว่าพอผมกับมายเนี่ย เราจะได้มีบ้านร่วมกันแล้วอะผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพื่อนผมอะชอบบ่นให้ฟัง ว่าการผ่อนบ้านเนี่ยมันลำบากมาก แต่ว่าผมโชคดีครับ ที่ผมไม่มีปัญหานั้น แต่ว่า ถ้าผมได้รถอีกสักคันเนี่ย มันจะ perfect เลยนะครับ
ไม่แกก็ลองคุยกับพ่อแม่แกดูสิ ช่วยซื้อรถให้เราสักหนึ่งคันในราคาสักสองล้าน ถ้าพวกเราไปไหนเนี่ยเราจะได้ไปไหนมาไหนกันสะดวก
ใช่พี่ ไม่ลูกยังไงเนี่ยแม่ก็อยากจะให้หนูเนี่ยซื้อรถให้เจ้าทีมเนี่ยอีกสักคันหนึ่งคันละล้านสองล้านเนี่ยหนูคงไม่ลำบากหรอกนะลูกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่กับป้าเนี่ยเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะได้สะดวกแล้วก็อีกอย่างนะลูกนะห้องนอนห้องใหญ่เนี่ยแม่กับป้าเนี่ยขอก็แล้วกันนะลูกนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่กับป้าเนี่ยมันแบบเนาะพี่เนาะอายุเรามันเยอะแล้วอะก็ต้องนอนห้องใหญ่ๆจะได้อารมณ์ดีจริงไหมลูก
อ่ะ ไม่แล้วห้องที่สองอ่ะฉันก็กะว่าให้ตากับยายมาอยู่ที่นี่ด้วยนะแกสองคนก็แก่มากแล้วถ้าไม่มีใครดูแลก็ไม่ได้และฉันกับแม่แกก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ถ้าปล่อยเขาไว้ที่บ้านนอกอ่ะใครจะดูแลเขาและถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
หืมพี่เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งพูดไปเลยพ่อแม่เราเนี่ยมันอายุเยอะแล้วอะเนาะถ้าจะให้มาอยู่ในเมืองเนี่ยมันก็แบบไม่คุ้นคนไม่คุ้นที่เดี๋ยวจะไม่สะดวกเปล่าๆอ่ะเอาเป็นว่าปล่อยให้เขาอยู่บ้านนอกไปเหมือนเดิมอะไรดีแล้ว
นี่ยายดิวทำไมแกถึงพูดแบบนั้นพ่อแม่ของเราก็อายุมากแล้วนะแกจะปล่อยให้เขาอยู่บ้านนอกคนเดียวได้ยังไงแล้วถ้าเขาเดินเหินล่ะเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราจะทำยังไงกัน
นี่แม่กับป้าครับ อย่าเพิ่งมาทะเลาะกันเลยครับถ้าตากับยายเขาไม่อยากมาเนี่ยเราก็อย่าไปบังคับเขาเลยครับ เดี๋ยวเอางี้ครับเราให้ตากับยายเนี่ยไปไปมามาเอาก็ได้ถ้าผมกับมายว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาเขาไปเที่ยวครับ ใช่ไหมมาย
นี่ ทุกคนพูดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พี่ทีม บ้านหลังนี้พ่อแม่มายเขาซื้อให้มายนะคะ แล้วมายก็เป็นเจ้าของบ้าน มายยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำอ่ะ แต่นี่แม่กับป้าของพี่ก็จัดแจงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอะแบ่งห้องกันเองตามใจตัวเองกันทุกคนเลย พี่ทีม พี่ถามความเห็นมายบ้างหรือยัง นี่มันบ้านมายนะ แล้วถ้าเกิดแม่กับป้าของพี่มาอยู่รวมถึงตากับยายของพี่มาอยู่ที่นี่ด้วย แล้วพ่อแม่มายล่ะคะ เขาจะไปอยู่ตรงไหน บ้านหลังนี้พ่อแม่มายเขาซื้อมาเพื่ออยู่กับมายนะคะ
มาย นี่มายพูดแบบเนี้ยหมายความว่าไงอะ เราสองคนเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วนะมายมันก็แปลว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันก็จะเป็นบ้านของเราด้วย แล้วพี่เนี่ยไม่อยากให้แม่กับป้าเนี่ยเขาต้องไปอยู่บ้านนอกตอนนี้เขาก็อายุมากแล้วอะเขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตสบายเลยนะมาย พี่ก็เลยคิดว่าถ้าเราแต่งงานกันเมื่อไหร่อ่ะพี่จะเอาเขาสองคนมาอยู่ด้วย แล้วเขาก็ไม่ได้มาอยู่ฟรีๆนะมายเขาจะช่วยเราสองคนเนี่ยเลี้ยงลูกด้วย ส่วนพ่อแม่มายเนี่ยถึงเขาจะเป็นคนออกเงินซื้อบ้านหลังเนี้ยให้อ่ะ แต่ว่าพอมายแต่งงานกับพี่เนี่ยมายก็เป็นคนในครอบครัวพี่ ซึ่งก็แปลว่าพ่อแม่มายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วนะถ้าเขามาอยู่ด้วยเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะมาย
หลานชายของป้าเนี่ยพูดถูกที่สุดเลยลูกบ้านของเราอ่ะไม่มีนโยบายที่จะให้แม่ยายมาอยู่ที่บ้านลูกเขยนะ และตอนเนี้ยแกก็ยังเด็กแกไม่รู้หรอกว่าการดูแลครอบครัวมันเป็นยังไง ฉันกับแม่แกก็เลยต้องมาอยู่ด้วย เนี่ยแหละมันเหมาะสมที่สุดแล้วอีกอย่างฉันกับแม่แกมาอยู่ที่นี่จะได้ช่วยแกเลี้ยงลูกด้วยยังไงส่วนพวกแกสองคนน่ะจะได้หาเงินกันสบายใจไงล่ะ
พี่ทีม ตอนนี้มายจะแต่งงานกับพี่ หรือว่าครอบครัวพี่กันแน่ ทำไมพอฟังพี่พูดแล้วก็ป้าของพี่พูดแล้วเนี่ยเหมือนว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของพี่เลยล่ะพี่ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของมายนะ พ่อแม่มายเขาซื้อให้มาย ไม่ฟังความเห็นมายไม่พอยังพูดแบบนี้กันได้อีกอะ แล้วลองคิดดูสิ ตอนนี้เราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ แล้วถ้าเกิดพี่บอกว่าถ้าเกิดจะให้แม่ของพี่ ป้าของพี่ แล้วก็ตายายของพี่มาอยู่ที่นี่ เราต้องดูแลผู้ใหญ่กันถึงสี่คน แล้วไหนจะพ่อแม่มาอีกล่ะคะก็เป็นตั้งหกคนแล้วอะ แล้วพวกเราจะดูแลพวกท่านยังไงไหว
มาย ถ้าเรื่องเนี้ยมายไม่ต้องห่วงเลยนะ ป้ากับแม่พี่อ่ะเขายังสาวเขายังร่างกายแข็งแรงเลยอ่ะเราสองคนไม่ต้องไปดูแลเขาเลย ส่วนตากับยายเนี่ยเดี๋ยวแม่กับป้าเขาก็ดูแลเอง แล้วก็พ่อแม่มายเนี่ยเขามีลูกชายคนนึงไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเนี้ยมายไม่ต้องคิดมากเลยนะ
มายเข้าใจแล้วค่ะ มายรู้สึกไม่ค่อยสบายอะ แล้วมายก็มีธุระต่อด้วยถ้างั้นวันนี้มายขอตัวเลยแล้วกันนะคะ ถ้าพี่กับแม่กับป้าของพี่ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมล็อกบ้านด้วยนะคะ
มายอยู่นี่เอง มาย นี่มายจะอะไรนักหนาเนี่ยโทรคุยกันก็ไม่ได้ต้องมาเจอกันต่อหน้าเนี่ย แล้วพี่จะถามหน่อย เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยมายเป็นอะไรอ่ะ มายรู้ไหมว่าทำพี่ขายหน้ามากแค่ไหนอ่ะที่มายเป็นหน้าบึ้งต่อหน้าป้ากับแม่พี่อ่ะ ตอนนี้ป้ากับแม่พี่อ่ะเขาไม่ชอบมายเลยนะ พี่จะบอกอะไรให้นะ ถึงเขาจะเป็นป้ากับแม่พี่อ่ะแต่ในอนาคตเนี่ยเขาก็เป็นป้ากับแม่มายด้วย นี่มายไม่อยากแต่งงานกับพี่แล้วเหรอ
แล้วตอนที่ป้ากับแม่ของพี่มาแบ่งห้องกันต่อหน้ามายล่ะ คิดว่ามายรู้สึกยังไง พี่ทีม มายจะบอกอะไรให้นะ มายไม่อยากแต่งงานกับพี่แล้ว เมื่อวันก่อนเนี่ยมายไปหาพ่อแม่มาย และเล่าเรื่องทุกอย่างให้ท่านฟัง พวกท่านตอบมายทันทีเลย ว่าเราสองคนมันไม่เหมาะสมกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สองวันที่ผ่านมาเนี่ย มายคิดหนักมากเลยนะพี่ แล้วมายตัดสินใจแล้ว มายจะเลิกกับพี่
มาย เราสองคนเลิกกันไม่ได้นะ ครอบครัวพี่เนี่ยจัดงานไปแล้วเสียเงินไปตั้งเยอะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเราสองคนจะมาเลิกกันแบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะมาย
เรื่องที่เราจะเลิกกันเนี่ย พี่จะไม่เห็นด้วย ก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ เพราะว่าเราสองคน ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันเลย เราเป็นแค่แฟนกัน แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกๆที่มายคบกับพี่ พ่อแม่มายเขาก็ไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรก พวกท่านบอกว่าเราอะไปกันไม่ได้หรอก แต่มายไม่ฟัง มายพยายามปิดบังเรื่องทุกอย่างที่ไม่ดีของพี่ ปกป้องพี่ทุกครั้งที่ท่านพูด แต่วันนี้ มายเห็นตัวตนที่แท้จริง ของพี่แล้วก็ครอบครัวของพี่แล้ว จริงๆแล้ว พี่เลือกมายเพราะเงินของครอบครัวมายต่างหาก บ้านของพี่ ไม่มีอะไรเลย พี่ก็แค่อยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้เงินจากมาย
มาย นี่ มายอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะนี่พี่จะบอกอะไรให้นะคือถ้าพี่เลือกมายเพราะเงินน่ะพี่หาคนที่รวยกว่ามายก็ได้แต่นี่พี่ก็เลือกมายนะ นั่นมันก็แปลว่าพี่เนี่ยรักมายมากจริงๆนะมาย
พี่ทีม เมื่อก่อน มายรักพี่มาก จนไม่ว่าพี่จะทำอะไรผิด มายก็คิดว่ามันถูกไปหมด มายไม่เคยมองว่าพี่ทำผิดเลยสักครั้งเดียว ถึงแม้ว่าพี่จะแอบไปจีบคุณตอง ลูกสาวเจ้าของบริษัท แต่เป็นเพราะว่าเขาปฏิเสธพี่ ไม่อย่างนั้นน่ะพี่ก็คงไม่ได้มาคบกับมายหรอก ที่พี่เลือกมาย มันเป็นเพราะว่าพี่หาคนที่ดีกว่ามายไม่ได้แล้วต่างหาก แล้วตอนเนี้ย สิ่งที่พี่ทำทุกอย่าง มันทำให้มายผิดหวังมากจริงๆ
มาย มายฟังพี่ก่อนนะ พี่กับลูกสาวเจ้าของบริษัทอะไรนั่นน่ะเราไม่ได้มีอะไรกันเลยนะเขาเป็นฝ่ายมาจีบพี่ก่อนและพี่เนี่ยพยายามตีตัวออกห่างมากเลยนะมาย นี่ ที่พี่ขอมายแต่งงานเนี่ยก็เพราะว่าพี่อยากให้เขารู้ว่าพี่เนี่ยมีคนที่พี่รักอยู่แล้วเขาจะได้เลิกยุ่งกับพี่ไปอ่ะ มายช่วยเข้าใจพี่หน่อยนะ
มายไม่ได้โง่นะ หลักฐานมันชัดเจนทุกอย่างขนาดนี้ พี่ยังจะโกหกอีกเหรอ มายรู้มายเห็นทุกอย่างนั่นแหละพี่ มันแย่มากนะพี่ ที่มายต้องมารู้สึกแล้วก็รู้เรื่องพวกนี้ ตอนที่พ่อแม่มายเขาซื้อบ้านให้มาย พี่คิดแต่ว่าพี่จะได้อะไร ไม่ช่วยออกอะไรเลยสักบาท แต่กลับขอให้ใส่ชื่อตัวเองในโฉนด พี่ทำแบบนั้น พี่เห็นแก่ตัวมากเลยนะ มันทำให้มายผิดหวังในตัวพี่มากจริงๆแล้วยิ่งตอนที่แม่กับป้าของพี่มาที่บ้าน มาแบ่งห้องกันต่อหน้ามายอีกอะ มายรู้สึกว่ามายไม่มีตัวตน จังหวะนั้นน่ะ มันทำให้มายคิดได้เลยนะพี่ ว่าถ้าเกิดมายแต่งงานกับพี่ไป มายจะต้องอยู่ใต้อำนาจของครอบครัวพี่ไปตลอดแน่ๆซึ่งชีวิตแบบนั้น มายไม่ต้องการ วันนี้ มายตัดสินใจแล้วพี่ มายจะเลิกกับพี่ และที่มายมาคุยกับพี่วันนี้เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ามายต้องการมาเถียง แต่มายแค่มาบอกว่าเรื่องของเรามันควรจบ
ไม่ไม่ไม่ ยังไงพี่ก็ไม่ยอมนะ นี่ ป้ากับแม่พี่อ่ะเตรียมตัวย้ายมาอยู่บ้านนี้แล้วอ่ะถ้าเราสองคนเลิกกันอ่ะแม่กับป้าพี่จะไปอยู่ไหนอ่ะยังไงพี่ก็ไม่ยอมอ่ะยังไงเราก็ไม่เลิกกันนะไมค์
พี่ทีม เราโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะ พูดภาษาคน ก็ควรฟังให้มันเข้าใจ เรายื้อกันไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะพี่ พี่เก็บศักดิ์ศรีเอาไว้ให้ตัวเองบ้างเถอะนะ
ไม่
จริงใช่ไหมคะทุกคน เห็นด้วยกับสิ่งที่มายทำใช่ไหมคะ ที่มายทิ้งผู้ชายคนนี้